อยากมีชีวิตสโลว์ไลฟ์อย่าซื้อที่ดินเด็ดขาด เราเพื่อนกันนะ เตือนด้วยความหวังดี อยากให้ตอบคำถามตัวเองให้ได้สามคำถามนี้ ข้อแรกซื้อเก็บระยะยาวแล้วจะมาอยู่ หรือซื้อเป็นทรัพย์สินเพื่อจะขายในอนาคต ถ้าจะซื้อเพื่อมาอยู่ในอนาคตเนี่ย ให้ดูด้วยนะว่าสาธารณูปโภคอย่างไฟน้ำเข้าถึงหรือเปล่า หรือมีโครงการที่จะพัฒนาเร็วๆนี้ไหม อย่าลืมดูระดับความสูงของที่ดินด้วยว่า ถ้าเกิดจะมาอยู่จริงๆเนี่ย เราอ่ะจะต้องถมเท่าไหร่ พอทุกอย่างอ่ะแม่งมีราคาที่ต้องจ่าย
สอง เลือกที่ไปมาหาสู่กันสะดวก เพราะอะไร เพราะลูกค้าเจ้หลายๆคนน่ะ พ่อแม่เป็นคนซื้อแต่ก็ยังอยากที่จะไปมาหาสู่กับลูกได้อย่างสบายๆอ่ะ บางที่อ่ะไม่มีสนามบินลงต้องขับรถไปอ่ะ หกเจ็ดชั่วโมงมันก็ไม่ไหวไง คงจะมาได้แค่ไม่กี่ครั้งต่อปีอ่ะ ก็เหงานิดนึงเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เดินทางกันไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมง อาจจะได้เจอกันทุกเสาร์อาทิตย์เลยก็ได้ ข้อสุดท้ายนะ เจ้เห็นมาหลายคนละ ซื้อที่ดินปลูกบ้านกลางทุ่งนากลางภูเขา ในรัศมีประมาณร้อยไร่มีแค่หลังของเขาอะหลังเดียว เอาจริงๆมันเป็นชีวิตสโลว์ไลฟ์มากๆเลยอะแต่เราอะรู้สึกเป็นกังวลแทนเหมือนกันนะ ว่าเวลาไฟดับไม่สบาย มันไม่มีเพื่อนบ้านในระยะสายตาเลยอะ ถ้าจะซื้อที่ดินก็แนะนำเลยว่าอยากให้มีชุมชนใกล้ๆสักนิดนึง เพื่อความสบายใจของตัวเราแล้วก็ลูกหลานเนาะ ที่ดินที่เจ้ถืออยู่ในปัจจุบันก็มีหลากหลายมากๆเลย ส่วนมากก็จะอยู่ในชุมชนเนี่ยแหละ มีอยู่แปลงหนึ่งเริ่มต้นต่อไร่อ่ะ เจ็ดแสนเก้า เองนะ น้ำไฟผ่านห่างลาดยางเพียงแค่ ห้าสิบ เมตร ถ้าใครสนใจอ่ะทักมาได้เลยนะ อยู่นครนายกห่างกรุงเทพแค่ชั่วโมงนิดๆ